ผม ว่าที่พันตำรวจตรีสุรสิทธิ์คำดีสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสารภีนำข้าราชการตำรวจภูธรสารภีจำนวน แปดสิบห้า นายมาเพื่อรอรับการฝึกวันนี้พร้อมแล้วครับ
ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่
ก็เพื่อ สร้างเสริมวินัยและก็เพื่อความแข็งแรง
เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา
นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ
ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน
จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับตอนนี้นะครับ แล้วก่อนฝึกก่อนฝึกก็ วิ่งออกกำลังนิดนึง
ร่วมประชาต้องสู้ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคม
เน้นเท้านะครับเน้นเท้าลงไปครับ
ที่สม ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา
เอา หยุด นิ้วมือขวานิ้วมือขวา
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภ
เหมือนกันนะครับ เรียงชิดติดกันู
มิแห่งเรา
มาแล้วปิดระยะเอ้า
ตำรวจมืออาชีพ
หน้า นิ้วหก
สถาบันคือชาติศาสตร์กษัตริย์
ฝ่ามือนะครับแตะที่ชายกระบังอกด้านขวา
ที่เรายืนหยัด
เปิดมาประมาณสิบห้าองศา
ปกป้องเธอทู ธรรมาภิบาลมุ่งมั่น
ครั้งหนึ่ง ทางขวาประหยัด
เป็นทุนเพิ่มพูนแรงหนุนจากสังคม
อย่าลืมว่า
หน้าที่ทุ่มเทด้วยศรัทธา
ทุกส่วนของร่างกายยังอยู่ในท่าตรงนะครับ
พี่น้องปวงประชาจึงเป็นสุขสม
ซ้ายเปิด
ตำรวจเราคือมืออาชีพน่าชื่นชมอยู่ในใจของสังคมตลอดเวลา
มือลง
มาเถอะเพื่อนของเราตำรวจ
มับ นะครับนะครับ
สังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา
อันนี้ อันนี้จะเห็นว่า ขาขวานะครับขาขวาตึงนะครับ
ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น
นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันตามองตรงไปข้างหน้า เอาไว้
สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชา
อย่าลืมอย่าลืมส้นเท้าส้นเท้าชิดติดกันไว้
ติ ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพมาเถอะเพื่อนของเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับ ใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพ ตำรวจแห่งชาติ ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์